นางให้คนที่สวยที่สุดในโลกเลย ฉันชื่อป๊อปปี้ อ่าอ่ากลัวกลัวกลัว
หนึ่งเดียว ที่ยังอยู่ในโลกใบนี้ บางคนคิดว่าเขาบ้าไม่สมประกอบไม่เต็มบาท คุณคิดถูกแล้ว เธอเป็นผู้หญิงที่หลายอารมณ์ บางทีก็หัวเราะ ดังขึ้นไปอีก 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 บางครั้งก็ร้องไห้ บางครั้งพอเธอมีความสุขเธอก็เต้นโลด แต่หลายครั้งเธอก็ร้องไห้ แล้วก็เต้นไปด้วยพร้อมๆกัน
โอ๊ย คนบ้าเลยเต้นด้วยร้องไห้ไปด้วย
สาเหตุที่เธอรอดมาได้เพราะว่าเชื้อโรคทำอะไรเธอไม่ได้ เพราะว่าผิวหนังของเธอนั้นเป็นผิวหนังของคางคก ที่สามารถจัดการกับเชื้อโรคได้ และนี่คือการตามล่าสาวโสดทั้งสิบเอ็ดคนเพื่อฆ่าเชื้อโรคมนุษย์จึงจะอยู่รอดในโลกใบนี้ ให้เสียงภาษาไทยโดยคนไทย
เออ โห ถ้าให้เสียงภาษาไทยโดยคนคนที่อื่นก็งงแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันโทรหาเพื่อนฉันแป๊บหนึ่งเพื่อนฉันช่วยได้ แม่บอก เฮ็ดยังอยู่อ่ะเฮ็ดยังอยู่ โอ้ยเหลนชิงลอยอยู่ อย่าใส่เงินเปลืองเด้อ สู้สิได้เงินถือเขาถีบไล่รอบด้วยนี่ สำนีได้แม่เด้อสำนีเด้อ เออสบายดีเออเออ ในหมู่บ้านนี้เบ้าหน้าดีสุดถ้าเป็นลูกสาวบ้านอื่นน่ะโบเบ สวัสดีค่ะ